เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบนะครับกับเจ้าไมค์ wireless ราคาถูกตัวสีขาวแบบนี้นะครับ ว่าเสียงที่ได้คุณภาพเป็นอย่างไรนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ห่างจากสมาร์ทโฟนของผมนะครับ ในระยะประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ สุดแขน นะครับผม เสียงที่ได้นะครับ อันนี้คือผมถืออยู่นะครับผมตรงนี้ ผมถือผิดด้านนะ อันนี้ก็คือเป็นด้าน usb-c นะครับ ด้านที่เป็นไมค์จะอยู่ข้างบนนะครับจะสังเกตว่า ตัวรุ่นนี้นะครับจะไม่มีฟองน้ำ นะครับผม อันนี้คือเสียงเราตรงๆแล้วนะ เมื่อกี้นี้เรากลับหัวเป็นมุกนะเป็นมุก โอเค ผมก็จะเอานะครับมาหนีบไว้ตรงนี้ นะครับ ก็ลองฟังกันดูครับว่าถ้าหนีบแล้วเป็นยังไงนะฮะ อืม นะครับฮัลโหล test one two three หนึ่งสองสาม test นะครับ ทดสอบ one two three หนึ่งสองสามนะครับ ก็เมื่อกี้ ผมจะมีกล้องตั้งไว้นะครับ ดูเป็นเบื้องหลังแล้วก็ กล้องโทรศัพท์นะครับ ที่ผม ติดนะครับ ยู เอส บี Type-C นะครับ ที่เป็นตัวรับสัญญาณเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างก็ลองฟังกันดูนะ เดี๋ยวผมจะ เดินทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมหนีบให้มันดีๆก่อน ปกติทั่วไปเขาก็หนีบประมาณนี้ใช่ไหม อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเดินทดสอบ ดูนะครับว่า ถ้าเหมือนกับเป็นถ่าย Vlog จริงๆแล้วเป็นยังไงเสียง <coughs> จากเจ้าไมค์ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับบรรยากาศนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีลม นะครับลมกรรโชกนะฮะเดี๋ยวมาคอยดูกันว่าถ้าไม่มีฟองน้ำหุ้มนะครับ เสียงมันจะฟุบฟับฟุบฟับ ขนาดไหนนะครับ โอเค ไปดูกัน ทดสอบนะครับ test ไมค์นะครับผมตอนนี้ผมก็ถือนะครับอยู่ในระยะของสุดแขนนะครับ แล้วก็เนี่ยนะฮะเห็นไหม ติดไว้ตรง คอเสื้อนะครับ คุณผู้ชมก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับ ลมก็พัดเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ แต่เวลาเอาไปใช้จริงๆเนาะก็จะเป็นสถานที่ที่คนเยอะๆนะครับ ก็สัญญาณอาจจะมีขาดๆหายๆบ้างครับ เพราะขนาดตัวแพงๆนะครับ ตัว สามพัน สี่พัน นะครับ ก็ยังสัญญาณขาดๆหายๆนะครับ เมื่ออยู่ในที่ที่คนเยอะนะครับ เช่นในงานเทศกาลในตลาดนะครับผม โอเคนะลองฟังกันดูนะครับผม
ไมโครโฟนไร้สายนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น M เก้า นะครับ ราคาถูกนะครับ ไม่เกิน สามร้อย บาท ใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ยู เอส บี Type-C นะครับ ซึ่งเขาจะมีรุ่นที่ใช้กับ iPhone ด้วยนะครับ จะเป็นพอร์ต Lightning เวลาเลือกซื้อก็ดูกันดีๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีแถมพอร์ต ยู เอส บี Type-C มาให้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็คู่มือภาษาจีนนะครับ ได้มาเป็นรุ่นสีขาวนะครับ ตัวรับหนึ่งส่งหนึ่ง สำหรับตัวรับนะครับเขาก็เอาไว้สำหรับติดเข้าที่ท้ายโทรศัพท์นะครับ ซึ่งของผมก็จะเป็น ยู เอส บี Type-C นั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัว ส่งสัญญาณนะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จแบตนะครับ ก็แบตอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ก็เปิดนะครับ แล้วก็มิวเสียงได้นะครับ มีแค่ เปิดปิดแล้วก็มิวเสียงนะครับ โอเค
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ลองฟังเสียงจากเจ้าไมค์ตัวนี้ไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังใช้เป็นเสียงของไมค์ตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็มีลมกันโชกเข้ามานะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะลองซื้อไปใช้งานนะครับก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของผมเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆนะครับผมสำหรับเรื่องของการใช้งานนะครับระยะเวลานะครับแบตของเจ้าตัวส่งสัญญาณนะก็อยู่ได้ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้คือถ้าเราใช้งานเต็มที่มีการเสียงเข้าตลอดเวลานะครับแต่ถ้าเราเปิดไว้เฉยๆนะครับผมโดยที่แทบจะไม่มีเสียงพูดเข้านะครับระยะระยะเวลาของแบตเนี่ยก็จะยืดไปได้ถึงประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม